สัปดาห์พิเศษแบบนี้นะครับ Happy Condo by Infinite ก็มีกิจกรรมดีๆ Happy Condo Happy Surprise มาให้ได้ชมกันครับ
ลูกบ้าน Happy Condo ท่านใดจะเป็นผู้โชคดีที่สุดในเดือนนี้ เราไปชมกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในงาน Happy Condo Happy Surprise ครั้งที่ 7 กิจกรรมสุดพิเศษเพื่อลูกค้าที่ซื้อ Happy Condo ทั้ง 3 โครงการ และโอนกรรมสิทธิ์แล้ว และครั้งนี้ Happy Condo ได้มอบสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาท 3 รางวัล และ 3 บาท 4 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 500,000 บาทให้กับผู้ที่ Happy Surprise สุดๆ ประจำเดือนนี้ค่ะ Happy Condo Happy Surprise ส่งความสุขให้กับผู้พักอาศัยภายในโครงการ Happy Condo ทุกเดือน ตั้งแต่ 1 มีนาคม 2553 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2554 รวม 12 ครั้ง จับรางวัลใหญ่ 5 มีนาคม 2554 รถยนต์ปอร์เช่ มินิคูเปอร์ และสร้อยคอทองคำ รวมมูลค่าของรางวัลทั้ง 12 ครั้งกว่า 16 ล้านบาทค่ะ สนับสนุนโดย Happy Condo by Infinite